ไปเดินตลาดค่ะ ก็เลยไปเจอโรตีตบค่ะ ทุกคนจะบอกว่าไม่เคยทานเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เพิ่งเคยทานค่ะ เดินไปเดินไปก็แบบ อ้า เพิ่นทำอะไรเนาะแปลกๆ ก็เลยลองอ่านป้ายดูค่ะ อ๋อ นี่ก็คือโรตีตบค่ะทุกคน หนูก็ว่าคล้ายๆโรตีนะคะ แต่เวลาวิธีทำมาเนาะ เพิ่นจะใช้มือตบๆค่ะทุกคน แต่ถามว่ารสชาติเป็นยังไง ก็โอเคอยู่ค่ะทุกคน หนูก็เลยลองสักหนึ่งอันค่ะทุกคน วิธีทำนี่ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ที่จริงอะไม่อยากใส่เสียงพากย์หรอกนะคะ อยากใช้เสียงปกติเลยค่ะ แต่โทรศัพท์หนูนะคะ ไม่เข้าใจเลยค่ะ แบบว่าเวลาเราถ่ายคลิปอะค่ะ จะมีเสียงแบบแสๆอะค่ะ แบบรู้สึกแบบว่ารบกวนมากเลยอะค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าตัดเสียงออกยังไงอะค่ะ ก็เลยต้องบรรยายอะค่ะทุกคน แต่ที่จริงอะฟังเสียงแค่พี่ๆในตลาดคุยกันเนี่ยค่ะ ก็รู้สึกแบบว่าฟินแล้วนะคะทุกคน แต่แบบว่าเนาะโทรศัพท์เราอะไม่อำนวยค่ะทุกคน คิวเยอะมากเลยนะคะ จะบอกให้ ตอนที่หนูมายืนรอนี่น่าจะประมาณ สี่ห้า คิวค่ะ แล้วคนหนึ่งก็สั่งทีละ สี่ห้า อันค่ะทุกคน ก็ยืนรอไปค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ระหว่างเราเราก็ได้คอนเทนต์ค่ะ แล้วเราก็ถ่ายคลิปไปด้วยค่ะ คอนเทนต์อยู่รอบตัวเราค่ะ มีทุกที่ค่ะทุกคน สั่งหนึ่งอันถ่ายคอนเทนต์รัวเลยค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ อันนี้เจ้าเดียวนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ สี่ชิ้นนะคะทุกคน ดูพี่เขาทำไปก็เพลิน เนี่ยค่ะ คอยดูนะคะ แล้วเพื่อนก็ตบตบตบค่ะ ก็เลยเรียกว่าโรตีตบค่ะทุกคน หนูว่าเคยได้ยินมานานแล้วนะคะ โรตีตบ แต่หนูก็ไม่เคยทานสักทีค่ะ อันนี้เห็นพี่เพื่อนทำก็เลย อ้า เดินมาดู พอเดินมาดูก็สั่งชิมสักหน่อยค่ะ เพื่อนก็จะใส่นมแล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ บางคนก็ใส่แต่นมค่ะ เนี่ย อย่างพี่คนนี้ใส่แต่นมค่ะ แต่หนูนี่ใส่ทั้งนมใส่ทั้งน้ำตาลเลยค่ะ เพราะว่าหนูเป็นคนชอบทานหวานค่ะ เพราะชีวิตขาดหวานไม่ได้ค่ะ เติมความหวานหน่อยค่ะ <laughs> สังเกตจากหุ่นนะคะ พี่เขาก็ทำไวอยู่นะคะ ดูเพลินค่ะ คิวเยอะมากๆเลยค่ะ พี่เขาก็บอกว่าเกรงใจ บอกว่านานๆนะจะแบบว่าคิวเยอะๆอย่างนี้ค่ะ แต่ว่ากลัวลูกค้ารอนาน ไม่เป็นไรค่ะ หนูรอได้ค่ะ ระหว่างที่หนูรอหนูก็ถ่ายคลิปไปด้วยค่ะ <laughs> แต่นานจะได้ออกมาเดินตลาดค่ะทุกคน อันนี้เป็นตลาดแถวบ้านแฟนค่ะ มาบ้านแฟนก็เลยแวะตลาดค่ะ ใจก็คือแฟนจะมาซื้อไก่ย่างค่ะ จะดูแบบว่าไก่ย่างไปให้ลูกชายค่ะทุกคน พอเพื่อนซื้อไก่ย่างแล้วแบบวันนี้หนูเห็นแบบ อุ๊ย ทำไมร้านค้าเยอะจัง หนูก็เลยบอกพ่อใหญ่หนูขอลงตลาดหน่อยได้ไหม ถามว่าทำไมถึงขอ จะบอกให้ว่าทุกวันนี้ค่ะ ขอไปตลาดกับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ไม่ให้หนูไปตลาดด้วยนะคะ <laughs> ไม่น่าสงสัยเลยนะคะว่าเพราะอะไรค่ะทุกคน <laughs> พอจะไปตลาดด้วยนี่พ่อใหญ่แบบว่าตลาดปิดไม่ให้หนูไปด้วยค่ะทุกคน โอ้ยพ่อใหญ่นี่ก็เนาะ หนูไปทีไรอะค่ะ ทุกคนหิ้วของแข็งโก่งค่ะ นี่ก็คือเหตุผลที่พ่อใหญ่ไม่ให้หนูไปตลาดด้วยค่ะ ถ้าเพิ่นไปนี่ซื้ออะไรเพิ่นก็จะซื้อแค่นั้นค่ะทุกคน แต่ถ้าหนูนี่โอ้โห กระจายค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ นี่เลยจ้ะ